น้องๆเตรียมรอดูได้เลยครับ ขายของเก่งไม่ใช่จริงๆละครเพื่อนผมน่าดูมากนะครับจริงๆก็น่าดูทุกเรื่องนั่นแหละแต่วันนี้เนี่ย on air วันแรกละครเพื่อนผม แล้วเพื่อนผมก็ได้บอกไว้แล้วว่าวันนี้จะเป็นวันที่ การจราจรนี้โล่งมากเพราะว่าทุกคนจะกลับไปดูละครของเพื่อนผม สามีชั่วคืนครับ อันนี้มันไม่ได้ขอเลยนะมันไม่ได้ขอให้มาไลฟ์สดบอกให้นะแต่ผมมาบอกเพราะว่าผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ผมตื่นเต้นรอละครเพื่อนผมเลยครับสามีชั่วคืนครับ ต้องจริงจังครับต้องจริงจังครับ เขยบ้านไร่ เมื่อไหร่ออนครับ โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ได้ไปถ่ายแล้วครับแต่ใกล้ออนนี่ยังไม่รู้ครับ จริงจังผมจริงจังสุดยอดเลยเพื่อนแท้จริงๆผมโอ้โหไม่ต้องจ้าง ผมรอดูมานานมากเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ เปลี่ยนแปลง ในชีวิตเขาเยอะมากในการแสดงเขาเยอะมากแล้วพี่ต่องก็เล่าให้ฟังแบบเยอะมากว่ายูโรเล่นดีมาก รอดูครับคืนนี้นะครับสามีชั่วคืนครับ เข้มได้เท่าไหร่ยูจ้างมาหรือเปล่าไม่ได้จ้างครับไม่ต้องจ้างครับ มันน่าดูจริงๆน่าสนุกจริงๆสามีชั่วคืนนะครับ เพื่อนบอกว่าเปิดมาก็ชั่วเลย ต้องรอดูครับต้องรอดูครับแต่ไม่รู้มันไปไหนตอนนี้ เราก็จะมาบอกก่อน ชาติพยัคฆ์ ออนวันไหนเพิ่งเปิดเรื่องครับเพิ่งเปิดเรื่อง วันนี้ไปไหนล่ะครับวันนี้ ไม่บอกดีกว่าครับ สามีชั่วคืนเรื่องนี้นางเอกสวย สวยนะครับคุณพิงบอย จะมีละครอีกทีเมื่อไหร่คะสปอยหน่อย รอถ่ายก่อนนะครับ ชั่วแต่กลางคืนกลางวันดีก็ยังโอเค มีเวลาดีด้วยเหรอครับ ถ้าดีก็จะไม่ดูนะ ถ้าดีก็จะโอ้ยไม่ดีเลยครับต้องดูครับ <laughs> ไม่ดีเลยดังนั้นน่ะดูต้องดูละครดีครับละครดี ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่คะ ก็มีเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับแล้วก็ชาติพยัคฆ์คมนักเลงแล้วก็บ่วงวิมาลาครับ พระเอกหล่อมากยูโรเหรอครับ สายตาไม่ดีป่ะครับ ดูใหม่นะฮะ หรอครับพี่เข้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปหาเอิร์ธไหมคะวันนี้วันเกิดเอิร์ธ เฮ้ยวันนี้วันเกิดน้องรักนี่หว่า นี่มีนัดกันอยู่ครับนัดกันอยู่ ดูแลสุขภาพด้วยนะชายเช่นกันนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พระเอกนางเอกหล่อ พระเอกหล่อนางเอกสวยค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งคนในสามีชั่วคืนเลือกใครคะ แหล่งตายชับ สวัสดีค่ะ <coughs> ทำไมหล่อจังคะขอบคุณครับ พี่เข้มกับเอิร์ธเป็นพี่น้องกันครับ เป็นน้องรักผมเองเอิร์ธเป็นน้องรักผมเองครับ อ่านไม่ทันแล้วครับ ดีใจเปิดมาพอดี สบายดี วันนี้ตั้งใจอ่านเม้นต์น่ารัก <laughs> ปกติผมไม่ตั้งใจอ่านเม้นต์หรอกครับ อ๋อเข้มมาหาชาวเราในทวิตเตอร์บ้างนะ ได้เลยเดี๋ยวเข้าไปนะครับ เข้มกักตัวกี่วันอ๋อเสร็จแล้วครับกักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครบกำหนดตั้งแต่วันที่12แล้วครับ สามีชั่วคืนชั่วเหมือนคุณปรินไหมฮะ คุณปรินชั่วเหรอครับ มีน้องรักแล้วขอเป็นแม่ทูนหัวได้ไหมได้สิครับ สวัสดีครับ สบายดี อ่านบทท่านได้นี่ FC ค่ะน่ารัก ไม่ได้ไข้เอาผมพูดเล่นผมแกล้งเพื่อนผมเฉยๆไม่ได้ไข้ครับไม่ได้ไข้ อ้าวยูโรมาครับยูโรมาครับเพื่อนเราขายละครให้เพื่อนด้วยนะ แต่ว่าไม่เชิญขึ้นมานะ มันเปลืองสถานที่ครับ เราบอกว่าให้ทุกคนรอดูละครเพื่อนนะ คืนนี้สามีชั่วคืน on air เป็นตอนแรกแล้ว อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าละครสนุกมากจริงๆ ฝากด้วยนะครับคืนนี้ครับ สามีชั่วคืนครับ ไม่ชวนนะเพื่อนต่อให้ขำก็ไม่ชวนนะใจแข็งนะเราต้องใจแข็งนะ ตัวเราเองอะ จริงสามีชั่วคืนของเพื่อนเล่นไงจำได้เปล่า เพื่อนเล่นน่ะยูโรเล่นน่ะ คืนนี้เป็นตอนแรกนะผมตั้งใจมาไลฟ์ให้มาบอกทุกคนเพื่อเพื่อนเลยนะ บอกว่าคืนนี้เนี่ย สามีชั่วคืนออนเป็นตอนแรกครับทุกคนอย่าไปไหนเพื่อนบอกว่าถนนจะโล่งผมเชื่อว่ามันจะโล่งจริงๆครับต้องโล่งจริงๆ ไปทวิตเตอร์เลยนอนๆ ไม่ต้องไปครับดูที่หน้าจอทีวีไม่ต้องไปไปทำไมอ่ะ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนคนละอย่างออกไปออกไป คนละอย่างกัน วันนี้ต้อง สามีชั่วคืนนะทุกคนคืนนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะครับผมพี่บอมนะครับฝากดูพี่บอมด้วย นะครับเพื่อนผม หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น ฝากดูทั้งพี่บอมทั้ง ยูโรทั้งพี่พิงพลอยนะครับแล้วก็ นักแสดงอีกหลายคนนะครับฝากพี่ต่องด้วยนะครับฝากดูพี่ต่องด้วยครับ เพื่อนบอกว่าไงนะเมื่อกี้ พอแล้วคนดูอยู่แล้วคนดูรู้แล้ว ไปย้ำไงมันเป็นการย้ำอ่ะมันการตลาดเชิงลุกอ่ะเราต้องย้ำให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันน่าติดตาม ซึ่งละครน่าติดตามอยู่แล้ว ฝากด้วยครับ สามีชั่วคืนใครไม่ดูผมร้องไห้เลยนะ ผมร้องไห้จริงๆนะ ฝากทุกคนด้วยนะครับสามีชั่วคืนคืนนี้ on air เป็นตอนแรกครับ พิมพ์ภาษาอะไรมาเนี่ย พิมพ์ซะยาวเลย พี่พิมพ์ยาวมากนะแต่ว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ชายทวิตเตอร์จะขึ้นแล้วอ้าวเล่นกันแล้วเหรอครับ ไม่รอผมเหรอครับ เล่นก่อนเลยเหรอครับ ผมสงสัยว่าคำว่ามีมเนี่ยมีมคืออะไรครับ เอาหน้าผมไปทำมีมได้ไหม หรือเอาช้างเนี่ยไปทำเป็นมีมได้ไหม มีมแปลว่าอะไรมีมคืออะไรครับ ยูโรมันออกไปแน่แล้วเอ้ยยูโรทุยทุยโทษ ยูโรมันออกไปแล้วแน่เลย วันนี้สอบขอกำลังใจนะครับขอให้ ได้คะแนนดีๆนะครับ ท้องไม่ดีกินยาอะไรดีคะ ดีออกไซด์ครับ ท้องอืดท้องเฟ้อ ดีออกไซด์ครับ ทำไมช่วงนี้พี่เบนเงียบจัง เนี่ย พอไปหายูโรก็บอกว่าทำไมช่วงนี้เข้มเงียบจัง พอมาหาผมบอกพี่เบนเงียบจังเดี๋ยวให้พี่เบนไลฟ์นะ แล้วก็จะบอกว่าทำไมยูโรเงียบจังแต่ยูโรมันไม่มีทางเงียบอยู่แล้ว นึกว่างงอยู่คนเดียวชายก็งงเรื่องมีมใช่ครับผมงงครับ มีมคืออะไรอ่ะ สวัสดีพี่ชาญนะครับ พี่เข้มคือลูกพระเจ้า อ๋อ แม่ผมเป็นพระเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สวัสดีพี่ตาลครับ ยูโรเจ้าพ่อแห่งการไลฟ์สดใช่ครับ ผมมีหูซ้ายข้างเดียวครับ ฉันเป็นคนบราซิล สวัสดีครับที่นี่บราซิลครับ อ่านเมนูหน่อย พอมันยาวแล้วเราอ่านไม่ทันนะ คิดอะไรคิดถึงครับ ลายตา <coughs> เข้าไปเล่นทวิตเตอร์กันแล้วเหรอครับ มันก็เร็วอยู่นะ เล่นแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไป ทักทายสักแป๊บหนึ่ง นะครับ สวัสดีไอ้กล้องนะครับ สวัสดีพี่แม็กกี้นะครับพูดสิพูด <laughs> ผมอ่านไม่ทันครับ หัสวีกินข้าวยังครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่านไม่ทันเอ็นดูผมครับ โหยหาความรักความเมตตา นั่งสมาธิแหละ อ่านในใจครับใช่ครับเงียบกริบ ขอกำลังใจหน่อยครับ ขอกำลังใจนะครับเอาไปเลย นี่ฟูกว่าเดิมอีก ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ต้องกลัวฉันจะเรียนภาษาไทยให้คุณขอบคุณครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นทวิตเตอร์กันดีกว่าเนาะ จะได้อ่านด้วย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ